ได้รับการ confirm จากบาร์เซโลนา ให้หาสโมสรใหม่ บาร์ซ่าจ่ายเงิน52ล้านปอนด์สำหรับโอโม แน่นอนครับมันคือการซื้อที่ยอดเยี่ยมมาก แต่อย่างไรก็ตามมันลงทะเบียนไม่ได้ พวกเขาไม่สามารถลงทะเบียนกับโอโมได้ เพราะกฎ Financial Fair Play นั่นก็หมายความว่านะครับโอโมเนี่ยนะครับไม่สามารถลงทะเบียนได้มันจะเล่นได้ยังไงอะ กฎระบุไว้ว่า 80% ของเงินเดือนผู้เล่นนั้นนะครับสามารถที่จะเป็นสมาชิก6เดือนอะไรจะสิ้นสุดแต่ว่าตอนนี้ปัญหามันยังลงทะเบียนไม่ได้ แมนยูจึงได้รับโอกาสในการซื้อแดนิโอโมแมนยูกับอาร์เซนอล เพราะว่าเอเย่นของแดนิโอโมเนี่ย ได้รับการ confirm นะครับนักเอเย่นคนนี้ชื่อว่า แอนดี้บราร่า แอนดี้บราร่าเป็นเอเย่นของแดนิโอโมนะครับ ก็กำลังเดินทางมาอังกฤษแล้ว และได้เสนอนะครับเสนอขายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด